อันนี้เป็นภายในหน้าบริเวณงานการเข้างานฤดูหนาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ปีนี้ผู้คนก็น้อยๆนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ก็เป็นอย่างครับป้องกันตัวแล้วก็มาแอวกันนะครับเดี๋ยวไปแอวทางในครับ
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget
เชียงใหม่ในแอลได้นะครับผมเที่ยวได้ครับ
Oh, I can't explain
สลามอะลัยกุมครับวันนี้มาที่งานฤดูหนาวเชียงใหม่นะครับก็มีธุรกิจนะครับมาแนะนำนะครับสำหรับพี่น้องมุสลิมนะครับที่เลี้ยงแพะนะครับ ก็เป็นแห่งหนึ่งนะครับในการที่ จะทำเพิ่มมูลค่า ของแพะเฮานะครับแพะน้อยแพะนิดนะครับ ก็ เพื่อทำอย่างเดียวไปดูนะครับ ครับบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ เพิ่นว่า Golden Goat Farm นะครับเป็นฟาร์มแพะนะครับที่มาออกร้านในงานฤดูหนาวขายนมแพะครับทีละ10 บาทนะครับเก็บสตังค์กับละ10 บาทนะครับเป็นนมก็นมแพะ มี แครอทขายนะครับละ10 บาท นี่ก็ได้ตังค์แล้วนะ เป็นหนึ่งอาชีพ
My heart can only take so
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันหิวก็เจ้าอยู่ปึ๊ดมันจะไปกินแล้วกัน โซนนี้ก็จะเป็นโซนโอท็อปนะครับของดี 25 อำเภอในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะเป็นโคกโบราณนะครับ
I can't explain just what you've
นี่เป็นยอดกะทิทีหลังไหมเหรอ นี่กำลังจะรอกินกาแฟสดนะครับที่ใน ซุ้มของดี25 อำเภอนะครับ กาแฟสดก็บแพงครับอเมริกาโน่ช้อน25 บาทนะครับแวะเข้ามากินกันได้เนาะราคาเนาะ แปะปั่นสดๆนะครับ ไหลนะ นี่ก็เป็นอำเภอฮอดนะครับเมืองพิสดารนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็น เมืองหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหางดงนะครับเนาะ หางดงก็จะเป็นแต่ละเมืองแต่ละอำเภอนะครับก็จะมีอัตลักษณ์ของตัวเก่านะครับ อันนี้ก็ของดีอำเภอสันทรายนะครับ ครับอันนี้ก็อำเภอแม่วางนะครับนะ อำเภอแม่วาง อำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นชาติพันธุ์นะครับเป็นของหมู่ชนเผ่านะครับเนาะอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับ อันนี้อำเภอเวียงแหงนะครับเนาะ โอ้มีหลายอำเภอนะครับผม เวียงแหงก็ขายผ้าเมืองนะครับเนาะไทยยวนนะครับเนาะ เวียงแหง ครับอัน นี้ก็อำเภอแม่ริม นะครับมีอำเภอแม่ริม อำเภอแม่ริมก็มีเสื้อผ้าเมืองเหมือนกันนะครับเนาะอันนี้อำเภอฝางนะครับอำเภอฝางก็ยกคือส้มเป็นที่หนึ่งนะครับเอาส้มมาขายนะ อำเภอฝาง อำเภอสารปี สารปีนี่ก็โอท็อปนะครับเนาะ นี่อำเภออมก๋อยนะครับก็อยู่ไกลพ่องนะครับนะ อมก๋อยนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาติพันธุ์กันนะครับนะ ก็กาแฟก็ติดดอยนะครับ35 บาทนะครับ ก็มี อำเภอแม่แตงนะครับนะ อำเภอแม่แตง โอ้ก็เดินมาดูซุ้มอำเภอนี่ก็คุ้มค่าแล้วครับผมการฤดูหนาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาแอวกันนะครับเนาะ อำเภอแม่อายนะ อำเภอแม่อายอำเภอจอมทองนะครับ ชาติพันธุ์ก็เยอะๆหน่อยนะครับเนาะ อันนี้อำเภอเชียงดาวนะครับเนาะ เชียงดาวก็พี่น้องชนเผ่าก็เยอะนะครับเนาะ อำเภอสะเมิงก็ สะปะสะปืนเนาะ อำเภอสะเมิงก็มี อันนี้อำเภอสะกะแปงนะครับเนาะ สะกะแปงนี่ก็ดังในเรื่องของเสื้อของผ้านะครับเนาะ อันนี้ก็มาพอไอ้สถานีรถไฟนะครับเนาะ สถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับเนาะ ของดีเมืองเชียงใหม่เยอะนะครับเชียงใหม่งั้นฤดูหนาวปีนี้ก็ยังน่าแอวอยู่นะครับเนาะ ป้องกันตัวดีๆนะครับ แล้วก็มาแอวกันนะครับเนาะ อันนี้เป็นรถไฟนะครับเนาะ รถไฟแอวในงานฤดูหนาวนะครับ นั่งได้ เล่นได้นะครับ สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ ร้านค้าร้านขาย
แม้นเลือกเกิดเองได้ คนทุกคน
อันนี้ก็เป็นบริเวณงานนะครับ ที่มีการขายข้าวขายของนะครับ ตลาดล้านนานะครับ ก็ติดๆกับเวทีนางงามนะครับนางสาวเชียงใหม่ก็ยังคงมีการประกวดอยู่นะครับ ก็อันนี้ก็บริเวณ งานฤดูหนาวครับคนไม่ค่อยนักครับแต่ปีนี้นะ แขกกาชาดนะครับ
เอวงอให้กอดสักที
อันนี้ของกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับ งานฤดูหนาว